สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้สดแต่เช้ามาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันพระพรจากการได้เข้าเฝ้าพระเจ้าได้อ่านพระคัมภีร์แล้วมาแบ่งปันวันนี้พระคัมภีร์ของเราที่อ่านเนี่ย อ่านตัดตอนมาเป็นมัทธิวสิบสามครับข้อสามสิบเอ็ดเลยบอกว่า แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดมัสตาร์ด เมล็ดหนึ่ง ซึ่งคนหนึ่งเอาไปเพาะลงในไร่ของตนน่าสนใจนะครับ มัทธิวสิบสามข้อสามสิบเอ็ดบอกว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่งซึ่งคนหนึ่งเอาไปเพาะลงในไร่ของตนสมัยฉบับแปลเก่าเนี่ยเราจะแปลว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ด เมล็ดอะไรครับเมล็ดพันธุ์ผักกาดเราไม่เข้าใจนี่ก็เลยใช้ทับศัพท์เป็น mustard seed ไปเลย จริงๆแล้วในมัทธิวบทที่สิบสามเนี่ยเล่าเรื่องเกี่ยวกับคำตรัสของพระเยซูที่พูดถึงอุปมาเรื่องแผ่นดินสวรรค์ไว้เนี่ยประมาณเจ็ดเรื่องด้วยกัน และในเจ็ดเรื่องที่ว่าเนี่ยเกี่ยวกับอะไรบ้างเราลองดูครับเรื่องที่หนึ่งแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนกับคนผู้หว่านเมล็ดพืช อีกเรื่องหนึ่งบอกว่าเปรียบเหมือนกับข้าวละมานกับต้นข้าวสาลี เรื่องที่สามแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนกับคนที่ไป หว่านเมล็ดพืช ที่อ่านไปเมื่อกี้เนี่ยอันเรื่องที่สี่พูดถึงเรื่องของการอุปมาเปรียบเหมือนกับ เชือกขนม เรื่องต่อไปที่ห้าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนกับเรื่องการขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ในทุ่งนา อันที่หกแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนกับพ่อค้าไปหาไข่มุกอย่างดีเลิศที่อยู่ในดิน และเป็นเรื่องที่เจ็ดแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนกับอวนที่เป็นลากของในทะเลขึ้นมา นั่นในบทที่สิบสามของมัทธิวอธิบายถึงเรื่องของอุปมาเรื่องแผ่นดินสวรรค์ไว้ไปเจ็ดเรื่อง แต่วันนี้เรากำลังแบ่งปันอยู่ในเรื่องที่สามที่บอกว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนกับคนออกไปหว่านเมล็ดพืช มีข้อความสั้นๆครับนะครับบอกว่าอย่างนี้ พระเยซูตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาทั้งหลายฟังว่า แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่งซึ่งคนหนึ่งซึ่งหมายถึงพระเยซูนั่นนะ เอาไปเพาะลงในไร่ของตน แล้วก็เมล็ดนั้นก็คือหมายถึงอะไรก็คือแผ่นดินสวรรค์นั่นน่ะ เล็กกว่าเมล็ดทั้งปวง เมล็ดนั้นเมื่องอกขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าผักอื่นน่าสนใจนะใหญ่กว่าผักอื่นไม่ได้ใหญ่กว่าต้นไม้อื่นใหญ่กว่าผักอื่นเมล็ดนั้นเติบโตเป็นต้นไม้จนนกในอากาศ มาทำรังและอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้นได้ นักวิชาการตีความว่าไอ้ mustard seed ที่มันเล็กเล็กมากเขาเคยมาให้ผมนะมันเหมือนกับจุดจุดดำจุดหนึ่งวางปลายนิ้วเนี่ยเหมือนจุดดำจุดเล็กๆจุดหนึ่งเลย ซึ่งมันไม่น่าจะต้นใหญ่มันเหมือนต้นผักนะมันน่าจะเล็กๆก็น่าจะเป็นแค่หัวเล็กๆหน่อยนึงมันเป็นเล็กเป็นยังไงอ่ะมันเป็นเมล็ดที่เล็กมากๆเลยจนเป็นคำพังเพยของคนยิวว่าเล็กเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดอ่าเล็กขนาดนี้ครับเป็นคำพังเพยแต่จริงๆมันมีอะเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่นี่เล็กที่เอามาแบบว่ายอมรับกันทั่วๆไปว่าเล็กขนาดนี้ถือว่าเล็กที่สุดแล้ว หรือ เมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ยเวลามันโตเป็นต้นมันสูงได้ประมาณถึงเก้าฟุต แทนที่มันเหมือนกับต้นพริกนะหรือว่าต้นคะน้าต่างๆหรือต้นต้นผักกะเพรามันโตขึ้นมาตั้งประมาณเก้าฟุตได้ และปกติแล้วจะปลูกไว้กลางแจ้งในต้นนี้แล้วก็มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพและก็ต่อชุมชนที่จะรับประโยชน์จากต้นไอ้ mustard seed นี้ แล้วเมื่อมันโตต้นใหญ่ๆมันมีนกมาอาศัยนะครับมีสัตว์ต่างๆอยู่ใต้ของมันด้วย ฉะนั้นในเวลานี้ดูเหมือนว่าพระเยซูคริสต์เจ้ากำลังตรัสเรื่องว่า แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือน mustard seed ที่เจ้าของเนี่ยหว่านลงไปในไร่ของตนนั้นก็เปรียบเหมือนว่าแผ่นดินสวรรค์เนี่ยเปิดอ้ารับ ใครๆก็เข้ามาได้ใต้ร่มพระคุณแห่งแผ่นดินสวรรค์นี้ จะเป็นคนยิวก็ได้คนต่างชาติก็ได้จะเป็นคนดีก็ได้คนบาปก็ได้จะเป็นหญิงเป็นชายนะขอโทษที่แม้แต่พวก เชื่อปลอมเชื่อเท็จยังแอบเข้าแฝงอยู่เลยเพราะร่มเงานี้น่าเข้ามามากๆเลย พระเยซูกำลังตรัสบอกว่าแผ่นดินพระเจ้านั้นเจริญเติบโตจากจุดเริ่มต้นเล็กๆและมันจะเติบโตขึ้นจนขยายใหญ่ถึงระดับโลกและสากล ว่าต่อไปคงจะมีการไปประกาศข่าวประเสริฐในดาวอังคารมั้งถ้าหากว่าอีลอน มัสก์แกไปสร้างไว้เสร็จนิคมที่นั่นจริงๆที่ไหน ข่าวประเสริฐจะไประดับทั่วจักรวาลเลย เพราะว่าสถิติได้ยืนยันความจริงข้อนี้นะครับสถิติยืนยันว่าเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้าเนี่ยเริ่มต้นจากเล็กๆเหมือนเมล็ด mustard seed แต่ตอนขยายใหญ่โตมากเลยโดยเริ่มต้นดูจากการขยายเติบโตของเรื่องของคริสตจักรในสมัยตั้งแต่เริ่มต้นจนขยายไปในอาณาจักรโรมันเป็นยังไงบ้าง นักวิชาการเขาก็บอกว่าเมื่อลองดูแล้วคริสตจักรสมัยแรกเริ่มต้นแรกๆเนี่ยมันมันเล็กๆแล้วมันโตช้ามากเลยโดยเฉพาะยิ่งในสองร้อยปีแรกเนี่ย เรื่องของข่าวประเสริฐของพระเจ้าคริสตจักรเติบโตช้ามากเลยแต่พอหลังจากนั้นไปถัดไปอีกร้อยปีจากนั้นไป mustard seed ที่เล็กๆได้กลายเป็นต้นใหญ่นะอย่างน่าอัศจรรย์ใจ นักประวัติศาสตร์ทำทำทำการสำรวจพบว่าในในปีที่สี่สิบ ของคริสตจักรนั้นนะมีคนที่เชื่อพระเจ้าที่เขามีไปพยายามไปหาหลักฐานมาได้ประมาณสักพันคนเอง ในปีที่หนึ่งร้อยเนี่ยประวัติจากการเก็บสถิติแล้วมีประมาณที่เป็นตัวเป็นตนนะ เจ็ดพันห้าร้อย คน ผมเขาเขาเก่งนะเขาไปหาได้เขาเก่งแต่ว่าพอในปีที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย มีการเก็บสถิติพบว่ามันมีมากถึง สี่หมื่น คน พอในปีที่สองร้อยมีเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนหรือประมาณ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ พอดูต่อไปครับพอมาถึงปีที่สองร้อยห้าสิบ มีการทวีคูณอย่างน่าตื่นเต้นกระโดดมาเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น คนหรือประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือปีที่สองร้อยห้าสิบ ปีที่สามร้อยจำนวนคริสเตียนก้าวกระโดดออกมาเป็นประมาณ ห้าล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน คนหรือประมาณนะครับ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และจนกระทั่ง ปีที่สามร้อยห้าสิบของประวัติศาสตร์คริสตจักรเนี่ย ทะยานพุ่งขึ้นมาเป็น สามสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน คนหรือประมาณ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นักวิชาการที่เขาเก่งมากนะครับเขามีวิธีอธิบายของเขาเองเราไม่มีเวลาอธิบายตรงนี้แต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยภายในปีที่สามร้อยห้าสิบนะครับ เมล็ดเล็กๆที่เริ่มต้นจากหนึ่งหรือศูนย์แรกๆกระยานทะยานเป็นประมาณ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นแผ่นดินของพระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าเลยบอกว่าเราทั้งหลายถ้าเราเชื่อวางใจในพระเจ้างานของพระเจ้าและการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นจะไม่ไร้ประโยชน์มันจะดูเล็กๆในตอนต้นแต่มันจะเติบโตเหมือน mustard seed ที่กลายเป็นต้น ต้นไม้ใหญ่ที่เหลือเชื่อจริงๆว่าจะใหญ่กว่าเดิมมันชนิดได้ว่าไม่สามารถจะเปรียบไซส์กันได้เลย แต่พระเยซูก็เปรียบเทียบเหมือนกันนะว่าบางที mustard seed หรือว่าเมล็ดเล็กๆเนี่ยก็เหมือนความศรัทธาหรือความเชื่อของเรา เราอาจจะมีความศรัทธาเชื่อเล็กๆแต่ถ้าเราเชื่อจริง ขอเชื่อจริงนะครับแม้จะเล็กเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดหรือเมล็ด mustard seed มันจะมีผลอย่างมาก ปัญหาทุกวันนี้คุณพูดเรื่องความเชื่อเยอะขอความเชื่อเยอะๆขอความเชื่อเยอะๆไม่ต้องเยอะครับขอความเชื่อจริงเล็กๆก็พอแล้ว ทุกวันนี้คนไปไปไปวัดที่ขนาดเราต้องมีความเชื่อเยอะนะความเชื่อเยอะนะเธอต้องมีความเชื่อเยอะๆนะ ผมว่าพวกเราหลงทางนะ ต้อง mustard seed เม็ดเด็กเม็ดใหญ่ๆเลยนะเม็ดใหญ่ๆนะไม่ต้องมันเม็ดแค่นี้พอแล้ว ถ้ามันเป็น mustard seed มันจะใหญ่เองไอ้ที่มันใส่แล้วไม่ใหญ่แต่ไม่ใช่ mustard seed ของมัน พระเยซูคริสต์ตรัสนี้บอกว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่ากับเมล็ด มัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง พวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเคลื่อนลงจากที่นี่ไปที่โน่นมันก็จะเคลื่อนไป และสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านนั้นจะไม่มีเลยจะไม่มีเลย ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะเพราะมีคนที่มีความเชื่อว่าเขาสามารถจะเคลื่อนภูเขาได้ เมล็ดพันธุ์ผักกาดหรือว่าเมล็ด mustard seed เนี่ยอาจเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา พระเจ้าจะให้เราทั้งหลายตระหนักนะครับว่า ความศรัทธาในพระเจ้าของเราจะทำให้แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านั้นขยายเจริญเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัด และไร้พรมแดนนะครับแม้เมล็ดนี้จะเล็กๆแต่เมื่อใดที่กระจายไปเรียบร้อยแล้วเหมือนข่าวประเสริฐลงไปในดินคือใจคนเมื่อไหร่แล้วมันจะเกิดผลอย่างมากมายวันนี้ขอร้องหน่อยนะครับจะช่วยกันนำเอาเมล็ดแห่งแผ่นดินของพระเจ้า เมล็ดแห่งข่าวประเสริฐและความศรัทธาที่แม้จะเล็กเท่ากับเมล็ดมัสตาร์ดนี้ ลงไปในใจของคน เริ่มจากคนที่รักก่อนนะครับเราจะแปลกใจมากว่าเมล็ดนี้จะเกิดผลอย่างมหาศาลในหัวใจคนที่เรารักขอพระอวยพรครับให้เราเตรียมเฉลิมฉลองกับการเจริญเติบโตของ mustard seed หรือว่าเมล็ดมัสตาร์ดนี้ในหัวใจของคนไทยขอพระอวยพรครับสวัสดีครับ